แฟนๆ แห่ซูมสนั่นภาพหน้าจอของลิซ่าใช่รูป FredericArnault คนรู้ใจหรือไม่ เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์ไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับน้องลิซ่าศิลปินสาวระดับโลกที่ขึ้นแสดงในงานเทศกาลดนตรี coachella ปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย และเตรียมขึ้นแสดงอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะโดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาถึงคราวของสาวเจนนี่ blackpink ที่ขึ้นแสดงโชว์ในฐานะศิลปินเดี่ยวบนเวที coachella โดยทางด้านของโรเซ่และน้องลิซ่าได้เดินทางมาให้กำลังใจแบบติดขอบเวที พร้อมกับร้องเพลงและเต้นไปด้วย ทำเอาเหล่าบลิงทั่วโลกพากันใจฟูสุดๆ กับโมเมนต์และความน่ารักของทั้งสามคน แต่ที่ทำเอาหลายคนพากันหลุดโฟกัส คงไม่พ้นวินาทีขณะน้องลิซ่ากำลังหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายโชว์ของเจนนี่ และในตอนนั้นมีแฟนๆที่อยู่ใกล้ๆตาดี ถ่ายคลิปโมเมนต์ดังกล่าว แล้วสังเกตเห็นว่าภาพหน้าจอ iPhone เป็นภาพของนักธุรกิจหนุ่มมหาเศรษฐีอย่าง FredericArnault ที่เป็นถึงคนรู้ใจของน้องลิซ่าค่ะ และแม้ว่าทั้งคู่ยังไม่เปิดตัวหรือยอมรับว่าคบหากันอย่างเป็นทางการ แต่น้องลิซ่าก็ดูจะหวานกับ FredericArnault แบบไม่แผ่ว โดยก่อนหน้านี้น้องลิซ่าเคยหลุดโป๊จากเคสโทรศัพท์มือถือที่ใช้ชื่อย่อของฝ่ายชายว่า เอฟ เอ ในขณะที่ฝ่ายชายก็ใช้เคสโทรศัพท์มือถืออักษรย่อ แอล เอ็ม รวมถึงนาฬิกาแบรนด์หรูที่เขาเคยนั่งแท่นบริหารอย่าง แท็ก ฮอยเออร์ ก็ออกหน้าปัดสีชมพูแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ก่อนที่ทั้งคู่จะปรากฏตัวร่วมกันหลายต่อหลายครั้งที่ปารีสฝรั่งเศส รวมไปถึงสนับสนุนในการทำงานของกันและกันด้วยค่ะ โดยก่อนหน้านี้ทางฝั่งของน้องลิซ่าก็เคยพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของตนเอง ก็ระบุว่าอยากให้เป็นเรื่องส่วนตัว และเป็นไปตามธรรมชาติให้มากที่สุด งานนี้การใช้หน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นรูปฝ่ายชายอย่างเปิดเผย ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติสุดๆ เพราะไม่กลัวแฟนคลับตาดีจะถ่ายรูปมาลงโซเชียลแต่อย่างใดค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ